ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้า Discord ของ Map Anime Vanguard นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่วง Tea Time News นะฮะ อัปเดตข่าวสารกันสักนิดนึง เพราะว่าทางตัวเกมหรือว่าทาง Discord เนี่ย ได้มีประกาศมาแล้วนั่นเองว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็สุดท้ายก็เลื่อนเปิดอย่างที่คิดไว้นะครับ ว่าไปเปิดเดือนหน้าแน่นอนอ่าเรามาดูว่าเขาเขาอ้างอะไรไว้บ้างแล้วกัน อาจจะใช้คำนี้เลยนะอ่ะก็เผื่อใครแบบไอ้หาว่าพี่เป็นคนอวยแบบนี้อวยเหลือเกินอวยเหลือหลายสุดท้ายก็เลื่อนเปิดในบอกเปิดสิ้นเดือนนี้เขามีบอกไว้แล้วตามนี้นะครับ ส่วนตัวพี่ไม่ได้เป็น dev หรือว่ามีส่วนร่วมอะไรเกี่ยวกับแบบนี้ ก็แค่รู้สึกว่าอวยเพราะว่ามี dev จาก aa มาอยู่แบบนี้เยอะก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะอวยอ่าน่าอวยที่สุดนะครับอืมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาบอกไว้แล้วว่าเออบอกอะไรไว้บ้างนั่นเองนะครับ ลิ้นพันโทษทีเพิ่งตื่นนะครับจริงๆพี่เห็นข้อความนี้ไว้ตั้งแต่ที่เขาเพิ่งประกาศแล้วแต่ว่าเดี๋ยวค่อยตื่นมาทำแล้วกันแล้วก็เพิ่งตื่นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาพูดอะไรไว้บ้างเนาะ so we broken the promise อ่าตอนแรกเขาทักทายก่อนนะลืมบอกนะครับอ่าแล้วเขาก็บอกว่า so we can the promise broken we can เหรอ broken the promise we are made and are going to take extra time into June to finish the game and make it the best tower defense อ่ะ ที ดี game you are going to play นะครับ ตรงนี้เขาบอกไว้ว่าเขาทำแบบเขาปิดสัญญานะครับ ที่บอกไว้ว่าจะเปิดในเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้เวลายันเดือนหน้านะครับ เพื่อที่จะทำให้เกมเกมที่เราที่เขาจะเปิดหรือ Anime Vanguard ของเขาเนี่ยเป็น the best ที ดี game you are going to play นะครับ ก็คือเป็น Tower Defense ที่ดีที่สุด ที่พวกเราจะได้เล่นนั่นเองนะครับนี่เขาบอกว่าอย่างนี้เนาะต่อมานะครับ We apologize dearly and but we promise we will make up for it with the gameplay sneak and finally this time นะครับก็คือเขาบอกไว้ว่าเขารู้สึกผิดหวังเอ้ยไม่ใช่สิ ผิดหวังเลยล่ะ เขารู้สึกขออภัยอย่างสุดซึ้งนะครับอ่ะก็ apologize dearly นะครับขออภัยอย่างสุดซึ้งนะก็มันเป็นสำนวนของเขานะครับ แล้วก็เขาสัญญาว่าจะชดเชยโดยการให้ดู gameplay นะครับ ในส่วนของ gameplay เขาน่าจะปล่อยมาพร้อมวันวันเปิดเลยนะครับเขาน่าจะแก้เรื่อง ยู ไอ แก้อะไรเยอะแยะไปเต็มไปหมดเลย ก็ทำให้เปิด delay นะครับ A release date a release date is actually coming นะครับ วันปล่อยใกล้จะมาแล้วก็รอกันต่อไปนะครับ ต่อมานะครับ just give us a bit more of time นะครับ ก็คือให้เวลาพวกเราเพิ่ม and one more chance นะครับ ก็คือให้โอกาสอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม ก็คือขอโอกาสนะครับ ขอโอกาสก่อนเนาะ and we will outdo all of your expectation อ่ะ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าขออ่าขอเวลาเพิ่มนิดนึง แล้วก็ขอโอกาสอีกสักนิดนึงนะครับก่อนที่เกมจะเปิดเนาะ แล้วก็จะเอาความหวังของพวกเรามาอยู่ในเกมนี้นะครับอืมไม่รู้เสียงรถเข้าเปล่าขออภัยนะฮะแถวบ้านมีเด็กแว้นโทษทีนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ we are all working our hardest at the this current state of the game โดยเขาบอกไว้ว่าเขา พยายามทำงานอย่างเต็มที่กันหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับเขาบอกไว้ประมาณว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ผิดสัญญาที่เปิดเดือนที่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้เกมมัน delay ไปเปิดเดือนหน้านั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ารู้สึกว่ามันดีนะ ตรงที่ไม่รีบเปิดจนแบบจะเอาชื่อเสียงแบบ เอ ซี นะครับไม่รีบเปิดแบบเอ้ยรีบเปิดมาแข่งกับแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นมาแข่งกับ Defender เขาไม่รีบเปิดนะครับ ถ้าเขารีบเปิดมาส่วนตัวพี่คิดว่าคอนเทนต์ที่เราจะได้เล่นก็มีเหมือนเดิมนะครับอ่ะประตู Challenge Infinity อ่ะตอนนี้ก็ Defender มีประมาณนั้นในด้านนี้เอ้ยไม่ใช่ประตูสิ เป็น Infinity อ่ะ Story แล้วก็ Challenge นะครับ ก็คงจะมีแค่ สาม อย่างนี้ แต่ว่าแบบนี้ก็จะมีเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งถ้าเขารีบเปิดตอนนี้ก็คือ Challenge ไอในด้านของไม่ใช่ Challenge สิในด้านของ Portal นะครับ แล้วก็ตอนนี้ใน Sub Announcement มี Sneak มาอีกนิดๆหน่อยเดี๋ยวพาไปดูทีหลังเนาะอ่ะประโยคสุดท้ายนะครับ it either นะครับมันถูกไหมเนี่ย either perfect the game or give you something bad นะครับ ก็คือจะเป็นเกมที่ดีนะครับ เป็น perfect game หรือว่าจะเป็นเกมที่มอบความรู้สึกแย่ให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยนะเออสิ่งที่แย่นะครับ something bad เนาะอืมโอเค ประมาณนี้เนาะในด้านของ announcement ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ sub announcement ถ้าแปลตรงไหนไม่เข้าใจขออภัย แต่แปลตรงตัวแล้วนะครับ เพราะประโยคเขาไม่ได้ยากมากเนาะต่อมานะครับอ่าตรงนี้เขาบอกไว้ช่วงเวลาตีห้าเพราะมีคนเลื้อนเต็มเยอะไปหน่อยนะครับ <laughs> มันมีคนไปบอกบ่นโวยวายในด้านของแชท General นะครับ แล้วก็แชท ซี ซี ก็โดนเหมือนกัน แล้วก็ทำให้ตอนนี้แชท ซี ซี ล็อกไปแล้วนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะ ตรงนี้งงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เขาบอกไว้นะครับ ในด้านของ ลาวปิง if need นะครับเออตรงนี้นะตรงนี้นะครับ บอกไว้เมื่อตอนตีห้าหลังจากที่โพสต์ announcement ได้ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ เราตีกลมไปประมาณ สอง ชั่วโมง แต่จริงมันเป็น สอง ชั่วโมงครึ่งอะเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาบอกไว้อะไรบ้างนะครับ As much as your guy are currently feel down disappointed in the developer the game is missing what your guy are looking for which is a perfect game ตรงนี้เขาบอกไว้ว่าแม้ว่าพวกเราจะรู้สึกผิดหวังนะครับอ่า feeling down เนาะแล้วก็รู้สึกผิดหวังกับ developer นะครับก็คือผู้พัฒนาในเกมเนี้ยอย่างเช่น Adidas นะครับพวกคนที่เขามาจาก เอ เอ แล้วก็ the game เนี่ยเขาบอกไว้ว่าเกมเนี่ยกำลังไม่มีนะครับไม่มีในสิ่งที่เราคาดหวังนะครับเออถ้าเราคาดหวังก็คือ missing what you guys looking for นะครับก็คือคาดหวังแบบมองหาอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสำนวนบ้านครับเหมือนกันเนาะแล้วก็แบบเกมที่ perfect หาเกมที่ perfect นะครับเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบก็จะมีแบบ based on เอ เอ เนาะเราจะเห็นได้ว่า เอ มันมีอะไรทำเยอะนะครับ raid เอย story ที่มันมี Legend Stage นะครับเป็นในด้านของการทำรีลง relic อะไรพวกเนี้ยมันยังไม่มีนะครับอืมก็อย่างที่บอกว่าถ้าเขารีบเปิดก็คงจะเป็นแบบ Defender ที่มีอะไรให้เล่นนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ส่วนมากคนเขาอยากให้เปิดกันเพราะว่า อยากเล่นเลยนะครับอืมเพราะว่า sneak มันมาแบบเยอะมาก sneak โคตรเวอร์เลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็เลื่อนนะครับอ่าเลื่อนอยู่ดีอ่าต่อมานะครับ Some of us are currently busy with school with school work exam นะครับก็คือตัวนี้เขาบอกไว้ว่าทีมงานพวกเราหรือว่าพวกบางคนในพวกเราเนี่ยเขากำลังแบบยุ่งกับการเรียนการทำงานการสอบอะไรอย่างนี้นะครับ ที่เขาบอกไว้นะก็อย่างที่รู้รู้กันนะครับว่า dev บางคนเขาก็ยังไม่ใช่แบบคนเรียนจบยังอาจจะยังศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยอะไรพวกนี้นะนี่นะครับก็เลยทำให้ติดงานติดสอบติดเรียนนะครับ อย่างที่รู้ๆกันเนาะ A, a later on release date will ensure the game is in a good state for the public to enjoy and have a perfect have the perfect amount of content that is community is looking for โอ้โหยาวมากประโยคนี้เขาบอกไว้ว่าวันเปิดจะมาในภายหลังอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้แน่ใจได้ว่าเป็นเกมที่ดี ก็ง่ายๆก็คือเดี๋ยวไปพูดเยอะนะครับ ก็คือเขาโม้ไว้นะครับว่าวันวางจำหน่ายจะมาแน่นอนนะครับ แล้วก็จะทำให้เป็นเกมที่ดีสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับก็แล้วก็เป็นสิ่งที่เรากำลังมองหานะใน community is looking for อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเราอย่าไปแปลเยอะเดี๋ยวจะงงกันมามาต่อกันนะครับ Hope this is much of downer to some of you guys and we hope to release this game in a perfect condition for you guys to enjoy นะครับ ตัวนี้เขาบอกไว้ประมาณว่าเหมือนหวังว่าจะไม่ทำให้เราผิดหวังมากเกินไปอะไรเงี้ยนะอืมแล้วก็จะปล่อยเกมในสถานะที่มันดีที่สุดในการที่จะให้เราเล่นอะไรเงี้ยเอออย่างที่เขาบอกนะครับ มันพูดง่ายๆเนาะก็เหมือนประโยคข้างบนนะครับเขาเหมือนประโยคอธิบายแอบวนๆนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วก็คือตอนนี้เกมยังไม่สมบูรณ์มากนะครับ หลายๆอย่างก็ยังเพิ่มเข้ามาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าเขาปล่อยอะไรมาไว้บ้างเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับอ่า to adapt with H S R open and and everyone lost tear mind นะครับ ก็คือหลังจากที่ประกาศไอ้ announcement ไปก็ทำให้มีคนกลายเป็นลิงนะครับ กลายเป็นลิง กลายเป็นนู่นกลายเป็นนี่นะครับ เกิดการเหยียดขึ้น เกิดการด่านู่นด่านี่นะครับ เกิดการเปรียบเทียบอะไรพวกนี้เนาะ ก็เลยทำให้แชท general ตอนนี้น่าจะล็อกไปแล้วนะครับ แล้วก็แชท ซี ซี โดนล็อกด้วยนะครับ ให้แวบๆไปดูนิดนึงนะ นี่นะครับ โดนล็อกไปด้วยเหมือนกันเนาะในแชท ซี ซี นะครับ อืม ซี ซี คือแชทสำหรับ content creator นะ พวกเราก็น่าจะดูได้นิดๆหน่อย มันไม่มีอะไรนะครับ อ่ะก็ในส่วนนี้นะครับ พี่ไปอ่านมาแล้ว แต่ขี้เกียจอ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน เดี๋ยวเราจะไม่พาไปส่องว่าเขา spoil อะไรมาเพิ่มบ้างนะครับอ่ะเรามาอ่านดูตรงนี้แบบสรุปสรุปเลย เมื่อกี้พับไปดู โอ บี เอส นะฮะกลัวมันไม่อัด เมื่อกี้ไฟตกไปจริงๆอัดไปแล้วรอบนึง แต่ไฟตกก็เลยต้องทำให้มาอัดใหม่ ก็เลยขี้เกียจอ่านตรงนี้แล้ว เขาบอกไว้ว่าเขากำลังเขียนเอ่อเป็นในส่วนของส่วนสำคัญนะครับ เป็น code base เนาะ in part of the code base which to make few days นะครับ ก็คือเป็นส่วนสำคัญของโค้ด อ่ะ ก็ ง่ายๆคือเป็นโค้ดที่สำหรับการแก้ lag นะครับเขาบอกไว้ด้วยว่าถ้าเขาเขียนเสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้วเนี่ยพวกเราจะคุกเข่าขอขอบคุณเขา เพราะว่าโค้ดเนี้ยมันจะทำให้เราไม่ ping มาก เราไม่ lag แบบเวลามีมอนเยอะไม่ทำให้มอน warp นะครับถึงมันจะมีมอนห้าร้อยตัวในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ย ส่วนเนี้ยมันไม่ทำให้เกม delay เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ยูรุกำลังเล่นเกมตอนนี้นะเราดูกันต่อไปสำหรับการโม้ของเขานะครับ ว่าเกมจะเป็นเกม Tower Defense ที่ดีที่สุดณตอนนี้นะอืมก็เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เขามี spoil อะไรไปบ้างที่ไม่ได้ทำคลิปเนาะอ่ะก็เลื่อนเป็นสักนิดนึงตรงนี้นะครับ ล่าสุดอ่าไม่ใช่ล่าสุดก่อนที่จะมีคนบ่นว่าไม่ค่อยมีอะไรโพสต์เพิ่มเติมเขาก็ปล่อยเป็นวัน release date มาแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้มีเว็บปลอมเกิดขึ้นมาเนาะทำให้มีเว็บที่ปล่อยอ่าแบบวัน release date ของ Anime Vanguards แบบมั่วๆมานะครับอ่านี่เขาบอกไว้เนาะอันนี้ release date you see from the website it fake นะครับอืมอ่าแล้วก็ล่าสุดที่พี่รู้สึกว้าวก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นพรนะครับเป็นพรให้เลือกนะจากที่เห็นน่าจะเหมือนอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับของ Anime Adventure เนาะถ้าใครเคยไม่เคยดูอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคือ ในตัวเกมจะมีให้เลือกทั้ง buff และก็ debuff ในการเล่นนะครับส่วนในของอีเวนต์ฮาโลวีนเนาะอันนี้ก็น่าลุ้นนะครับว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าเกมเปิดมาเนี่ยพร้อมที่จะให้เราเล่นแบบหลายหลายคอนเทนต์เลย อันนี้ไม่ได้เข้าข้างเกมแต่พูดแค่ในสิ่งที่เห็นใน sneak นะครับเพราะพี่ไม่ได้เป็นมีส่วนในด้านของ dev หรือว่าอะไรอย่างอื่นที่เห็นนอกเหนือจากพวกเรา ในส่วนของ gameplay รับรองได้ว่า ยู ไอ เหมือนจะรีเมคใหม่นะครับอืมใครเห็น sneak gameplay ไปเนี่ยเขาแก้ใหม่แล้วในด้านของ ยู ไอ น่าจะอย่างนั้นน่าจะนะอืมแต่จากที่รู้มาก็คือน่าจะแก้แล้วนะตอนนี้นะครับ แล้วก็เหมือนจะมีบอกจำนวนเพชรจำนวนของที่ได้ด้วยนะที่เขาเซ็นเซอร์ไว้นั่นดิอ่ะนี่นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด่านนาเมกที่เราเห็นใน sneak อ่า last sneak อะเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า sneak เขาปล่อยอะไรมาก็คือเป็นในส่วนของอ่าแบบ damage of number นะครับอ่ะก็คือเหมือนจะเปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะครับนี่เห็นไหมเป็นท่าโจมตีของอีกริดนะครับ นี่จะเป็นเอฟเฟกต์ unique นะ ถือว่าทำมาได้แตกต่างนิดนึงนะครับเอ้ยไม่เปิดเสียงแล้วกันเดี๋ยวโดนนะครับเห็นไหมอ่าเราจะเห็นได้ว่าอีกริดมันจะตีตีแบบ cycle อ่ะ full เอ โอ อี นะครับตรงนี้แล้วก็มีเป็น circle ไม่ใช่ cycle โทษทีนะครับอ่านี่เลยประมาณนี้นะครับสำหรับ Anime Vanguards ที่เขาประกาศมาล่าสุดก็ก็อย่างน้อยก็ยังเคลื่อนไหว แล้วก็ประกาศให้เรารู้ว่าสุดท้ายแล้วก็delay ไปเปิดเดือนหน้านะครับก็ส่วนตัวคิดว่าน่าจะประมาณต้นเดือนหน้า ต้นเดือนก็ไม่เกิน สิบห้า วันของเดือนหน้านั่นเองก็เราดูกันต่อไปว่า map นี้จะเลื่อนไปถึงไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็เล่น Defender รอกันไปก่อนเนาะส่วนตัวพี่ก็ยังรออยู่สำหรับแบบนี้ เพราะว่าคาดหวังนะครับคาดหวังว่า dev ของ Anime Adventure จะทำออกมาได้ดี แล้วก็ในส่วนของ Owner เนี่ยฟัง dev ของ Anime Adventure มากแค่ไหนก็เราดูกันต่อไปนะครับ ในส่วนนี้พี่ก็ยังอวยเหมือนเดิมนะแบบนี้นะครับ เพราะมันไม่มีแบบไหนให้อวยแล้ว มันก็เหลือแค่แบบนี้แล้ว Defender เปิดมาส่วนตัวพี่แอบผิดหวังนิดนึงตรงที่เขากลัวลิขสิทธิ์เกินไปเนาะอย่างพวกเบลุงเบลุเขาก็remodel ใหม่ก่อนที่จะเปิด ก็ใครน่าจะรู้พี่รีวิวไปแล้วก่อนที่มันจะเปิดเนาะในส่วนของ Evo Defender ก็ไม่ได้ทำมาให้มันดีเท่าไหร่นะครับ Evo มาก็แค่เพิ่มค่าเพิ่มท่าโจมตีแค่ท่าเดียวเท่านั้นนะครับส่วนสั้นคือในส่วนของ Anime Vanguard เนี่ยเปิดเดือนหน้านะครับเขาเริ่มเปิดเดือนหน้าแล้วก็ให้เราดูอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็เหมือนจะมี Sneak Gameplay มาอีกในอนาคตอ่ะเขาบอกว่า Sneak Gameplay น่าจะใกล้มาแล้วนะครับอันนี้เป็นในส่วนของ ท่าโจมตีของอีกิตเท่านั้นนะครับ พี่น่าจะเข้าใจผิดก็คือ ตอนแรกคิดว่าอันนี้เป็น sneak ที่เขาให้ดูแต่สุดท้ายแล้ว อันนี้น่าจะเป็น sneak ของท่าโจมตีอีกิตให้เราดูเนาะอันนี้ย่างล่างยังไม่ evo นะ ถือว่าเอฟเฟกทำมาได้ดีมากๆนะ ถ้าเห็นที่เราเห็นแค่ตรงนี้เห็นไหมความที่เป็น texture ไม่ใช่ พี เอ็น จี แล้วก็ไม่มันมันคมอ่ะเออเอฟเฟกมันคมนะครับเราจะไม่เห็นว่ามันนวลๆเหมือน Defender ที่มันจะแบบออกเป็นในด้านของการ์ตูนนิดนึงนะครับ จะเป็นในทางของแอนิเมชันอนิเมะไปเลยไม่ใช่แอนิเมชันโทษทีนะครับมีประมาณนี้เนาะไม่ได้อวยแต่รู้สึกว่าอวยนะฮะเออก็พูดอะไรแปลกๆก็คือ เอาช่างมันแล้วกันนะครับส่วนตัวพี่ก็ยังรอเหมือนเดิมอย่างที่บอกนะครับใครคิดเห็นยังไงก็สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้แต่นึงเขาก็มี sneak มาให้เราดูนิดหน่อยเนาะสำหรับนี้นะขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ไว้ดีนะครับเดี๋ยวเรามารอดู Sneak Gameplay ว่าจะเปลี่ยน ยู ไอ เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ